ไอ้เสมหอยแครงกับปัง
เอาป่ะ
เปิ้นขายหอมแดงเนี่ย
เออ
สามโลร้อย
หูหายหมด
งานโล่นอีดไม่อีดเง่าเกือกหายไปข้างเนี่ย
เออ
เปิ้นขายหอมแดง
ไม่ใช่หอย
ไม่ใช่หอยแครง แมลงนี่เอาโซ่เนี่ยอย่างกินลำลำบ่ะ
หาหาหันแล้วบ่ะแกงค้อนว่าค้อนนะมันน้อยมันว่างฮะบ่ะค้อน
อันนี้ของของกินเมืองแต่แต่เนอะมามาพอเพ
เมืองแท้ๆเลย อืมโอ้
มาดูกันได้เลยนะครับ อันนี้คือถ้าคนเมืองนะครับเปิ้นจะฮ้องต้นนี้ว่า ต้นผักอีหืมนะครับบางท่านก็เรียกว่าก็ฮ้องว่านะครับต้นบะคอนก้อมนะครับอันนี้นะครับสรรพคุณนะครับ กินได้ทั้งใบทั้งยอดแล้วก็ทั้งเปลือกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ยังถ้าแห้งแล้วนะครับยังเอาสามารถไปสกัดนะครับทำเป็นน้ำมันได้เลย สำหรับ บะคอนก้อมนะครับ ส่วนนะครับภาคกลางเปิ้นจะฮ้องว่าต้นมะรุมนะครับต้นมะรุม
ตอนเป็นใบเป็นห้อง
ฮะใช้ได้ยินเหรอ
ตอนเป็นใบเป็นห้อง
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบแดงเงียบ
อืม
หอมแดงแม่แจ่มมาแล้ว
เอี่ยม
ฮะ
ครับสามกิโลร้อยครับ
หอยแครงสามโลร้อยแม่เหรอ
หอมแดงมา
เออ
เอาแก้มเบียมมือนบ่
เออ
มาแล้วครับสามกิโล
ไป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 
แม่นเดียวแม่นก็แม่นก็ฟังกันมาว่าใหญ่
เออ
กิโลร้อย
สามโลร้อย
ไอ้หยัง
หอยแครงสามโลร้อย
วันหน้าฮะก็ได้ยินอ่ะ
เนี่ย
เออ
ไปไปเอาเสตัง
ไปไปไป
เอามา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 มามามา
ได้ยินเหรอ
เออ
สามโลร้อย
สามโลร้อย
หอยแครงมาจากแม่แจ่ม
ถ้า
เออ
อำเภอ
คนดังไปเผลอๆไปอย่าเพื่อ
อำเภอแม่แจ่มขัดใจโล่นไปฮะอยู่นี่รอขัดใจเลยแน่ใจ
เออ เออเออ
ใจเอามาสามโล
เออ
สามโลเลย
คนดังไปเปิ้นแถมนี่ฮะไม่แถมแถมนุ่ยปะแถมปะ อีไปอีเงา ใจเกียบ
ไอ้เสนหอยแครงกับโป้ยัง
เอาปะ
เปิ้นขายหอมแดงเนี่ย
เออ
สามโลร้อย
หูหายหมด
งานโล่นอีดไม่อีดเง่าเกือกหายไปข้างเนี่ย
เออ
เปิ้นขายหอมแดง
ไม่ใช่หอยแข็ง
ไม่ใช่หอยแครง หอยแครง แม่แจ่มเฮีย แม่แจ่มมันมีทะเลเฮีย เปิ้นขายหอมแดง
แม่น
ไม่ใช่
หอมแดง
เออไม่ใช่หอยแครงหอยแครงมาอยู่ทะเลบุ่น
เออ
อันนั้นเปิ้นมาขายหอมหอมแดงนะ ไม่ใช่หอยแครงนะ
หาว่าไอ้ผู้จัดการหูมันเลยบ่
เออ มันง่ายว่ามันหลวก ฮันโลนพออีดเกือกหายไปข้างเนี่ย นี่งานเนี่ยอะไรเนี่ยเกือกหายไปข้าง
เกียกเกือกหายแสบหมดเลย
งานใหญ่ปิก เนี่ย เกือกหายไปข้าง งานใหญ่ปิก
อ่ะลุงชัยไอ้เสมอะจุใบจุเงา มันว่าหอยแครงหอยแครงสามกิโลร้อยมันไม่ใช่หอยแครงอ่ะเป็นหอมแดงอ่ะก็ก้อยก้อยเกียกก็หายอ่ะก้อยเตียวก้อยเตียวลุงชัยมามามานะเพ่ มา เอาก็อีดูลุงชัยอ่ะก็ก้อยมาก็ก้อยมา
เกือกห้าก็หายเนี่ย มีไหนบ้า
มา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  มามาเพ่มาเพ่
ได้ยินอย่าป้าหาไปไหน ไอ้แดง โอ้ห้ามบอกไปก็พิงก็
ก็ก้อยก็ก้อย
หาไปซอกเกือกฮะ
ก็ไปซ่อหาเกียร์กับไปซ่อหาเกียร์บ่ะ
เออหาไปซอกเกือกฮะ
เกียร์มีตั้งเพ
มามีฮะ
มีตั้งเพ มีตั้งเพมาเพมาเพมาเพนะมีตั้งเพนะ
แล้วกินไปซ้อโป้อย่างกินปลากินปลาหามาก็มีปลาหามาที่เก่า
ฮะ อะไร เนี่ย เนี่ยลุงชัยอ่ะ
ไอ้ควาย
ก็เฮาซาหวังดีแล้วเนี่ยติ๊กติ๊กเฮ้ย